กินเลยลูกกินเลยลูก
ดูเริ่มกินมันตัวน้อง
กินเลย กินเลยอ่ะแบมแบมแบมกินต่อเลยลูก กินซะลูกกินซะ ถึงแล้ว เด็กๆเรียกใหญ่เลยชาบูไหนอยู่ไหนบุฟเฟ่มา มาหาแม่มา มาเลย อ่ะโอ้ ภาพท้องตัวเล็ก แม่วัว ตุ๊กแก แม่ไปแล้วลูก ตัวเล็ก แม่ตาล คนท้องแม่ด่าง แม่ด่างไม่ไปแล้วลูก เอ้ยเอ้ย ไหนไหนไหนมาจุ๊บก่อนเอาจุ๊บก่อนเลยเลยจุ๊บก่อนเออมาแม่จุ๊บเออ จุ๊บ แม่ไปแล้วลูก แม่ไปแล้วลูกปีสอง แม่ไปแล้วนะคะคนท้องพาคุ้มครองลูก <laughs> เอ้ยกระโดดใส่แม่ลูกเอ้ยคนท้องแม่รักหนูนะจ้ะ พาคุ้มครองลูกแม่จัดที่นอนให้แล้วนะคะสะอาดแล้วนะเปลี่ยนน้ำให้แล้วนะคะ <laughs> จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ <laughs> แม่วัวไม่ไปแล้วค่ะ แม่ตาล ตุ๊กแกแม่ไปแล้วอย่ารังแกน้องนะ บีสองไม่ไปแล้วลูกบีสอง บีสองไม่ไปแล้วลูกเออ <laughs> หนูไม่ไปแล้วค่ะลักกี้ แม่ด่าง ไม่ไปแล้วลูกตุ๊กแกแม่ด่าง แม่ด่างไม่ไปแล้วลูก ลักกี้ไม่ไปแล้วลูก แม่ด่างอยู่ไหนคะแม่ด่าง แม่ด่างไม่ไปแล้วลูกมา มาจับก่อนเร็ว แม่รักหนูนะบีสอง <laughs> ค่ะคุ้มครองนะลูกเอ้ยดูแลแม่กับน้องดีๆนะบีสองนะเอ้ยแม่เกาหู พาคุ้มครองนะลูกนะอยู่ดีมีสุขนะลูก คนท้องตัวเล็กแม่ไปแล้วลูก คนท้องตัวเล็กตัวเล็ก คนท้องเอ้ยงับมือแม่แล้ว <laughs> เดี๋ยวแม่ลูกเล่นกันจิ ตาล แม่ไปนะคะ แม่ไปแล้วลูกดูแลน้องดีๆนะไม่ทะเลาะกันนะคะ แม่วัว แม่ด่างแม่ไปแล้วลูก แม่วัวเออเอาของเล่นน้องมาเล่นน่ะลูกเออแม่ให้แม่ให้อนุญาตอ่ะเล่นไปลูกอยากเล่นเล่นไปเดี๋ยวแม่ซื้อมาให้นะ ตุ๊กแกแม่ไปละ แม่ไปแล้วลูกเออแม่ด่าง แม่ตาลไม่ไปแล้วลูก แม่วัวเอ้ย กัดของเล่นน้องกอดแม่ไปแล้วค่ะมาจับทีสิเออแม่ไปแล้วลูก เดี๋ยวพี่มาเอาข้าวมาให้กินนะบุฟเฟ่ชาบู อาจุ๋ยอาจุ๋ยเดี๋ยวพี่มาเอาข้าวมาให้กินนะคะเออ แม่ไปแล้วลูกลุงกูด แม่ไปแล้วค่ะลุงปีชาแม่ไปแล้วลูก พี่รองเท้าให้แม่จับป่ะอ่ะไม่ให้จับอ่ะสวัสดีค่ะก่อนพี่ตาลลุงตาลสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะหมอมะอันน่ะอันน่ะ แม่ไปแล้วลูก แม่ไปแล้วค่ะลุงกูด ดูแลน้องดีๆนะคะ พี่เขียว พี่เขียวแม่ไปแล้วค่ะ พี่เขียวเออลูกเออไหนเออพี่เขียวลูกเออ พี่เขียวแม่ไปแล้วค่ะอาจุยอาจุย แม่ไปแล้วค่ะดูแลน้องดีๆนะคะโอเคค่ะเอ้ยพาคุ้มครองลูกเอ้ยเดี๋ยวพี่มาก็มานะคะเดี๋ยวพี่มาเอาข้าวแสนอร่อยมาให้กินนะคะพี่วัวกินแล้วโอ้ยตัวเล็กกินกับพี่วัวลูกนวลกินลูกเอ้ยน้ำตาลคิดถึงแม่เปล่าดาวสามสีกินเร็วๆกินเร็วๆมัวแต่จะเล่นกับแม่ไปกินข้าวเนี่ยไปกินข้าวไปลูกอ่ะไปกินข้าวลูก ไปกินข้าวไปเร็วๆไปกินข้าวนวลกินข้าวลูก ค่ะ ไปกินข้าวลูกสามสีกินข้าวเร็ว ไหนถาดหนูอยู่ไหนอีกถาดหนึ่งอ่ะไปกินสิลูก เออ คนสวยแผลหายยังแม่ใส่เบตาดีนให้ลูก กินลูกคนสวยกินนะคะเฉยเฉย กินลูกเร็ว เมื่อกี้กินเร็วๆเอ้ยจะเห่าอะไรเยอะแยะตะแป๊ะไขขวดเราเออฮังกี้กินลูกฮังกี้กินนะคะ สวยเดี๋ยวแม่ดูแผลหน่อยนะเดี๋ยวแม่ใส่เบตาดีนฮะเดี๋ยวแม่ใส่เบตาดีนให้นะนี่แม่เอามานี่ เดี๋ยวดูสิคะโอเคแม่ใส่เบตาดีนให้แล้ว <laughs> ห้ามเลีย ใส่ให้แล้วนะคะห้ามเลียนะคะจะได้หายนะเออ ดาวสามสี คนสวยแม่ไปแล้วนะคะ แม่ไปแล้วลูก <laughs> พาคุ้มครองลูก ไปแล้วลูก ไปแล้วลูกไปแล้วลูก ไปแล้วนะคะ เอ้ย รูปหล่อเหมือนเดิมแล้วลูกเอ้ยพระคุ้มครองนะคะอาบน้ำสะอาดแล้วเช็ดหูสะอาดแล้วนะเฉยเฉย <laughs> แม่รักหนูนะพระคุ้มครองนะให้หนูกับหมาทุกตัวอยู่รอดปลอดภัยนะคะแข็งแรงแข็งแรงนะคะ <laughs>